สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะกับ Madamliving ค่ะ วันนี้จะพามาชมโครงการ Luxury Le Raffine SUKHUMVIT 39 นะคะ ในค่าตัวที่ 120 ล้านนะคะสำหรับค่าตัวน้อง ตอนนี้เราพามาดูชั้นบนก่อนนะคะ ที่เดินอยู่เนี่ยจะเป็น Master Bedroom นะคะ จะกว้างใหญ่มาก แล้วก็จะมีในส่วนของ Walk-in Closet อะค่ะ เก็บเสื้อผ้ากันได้แบบจุใจกันไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็น Master Bathroom นะคะ ห้องน้ำก็จะใหญ่มาก เรายืนมองลงไปเราก็จะเจอพูลวิลล่าของเราสวยๆนะคะ มีอ่างอาบน้ำที่ใหญ่มากเช่นกัน สามารถลงไปนอนแช่ได้ถึง 4 คนเลยนะคะ ใหญ่ไหมล่ะเธอ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนที่ 2 นะคะ หรือ second bedroom ค่ะ ผ่านห้อง master bedroom เราออกไปก่อนนะคะ ห้องนอนที่ 2 เนี่ยจริงๆก็ใหญ่มากนะคะ สามารถวางเตียง king size ได้ แล้วก็มี space ให้เราเดินรอบเตียงได้ทุกทิศทางนะคะ ไม่อึดอัดไม่แออัด ตามสไตล์ของ Luxury Condo ที่แท้ true ค่ะ และห้องอาบน้ำเขาก็จะใหญ่เช่นกันนะคะ มี space ที่กว้างมากนะคะ อ่างอาบน้ำเขาก็จะใหญ่อลังการเช่นกัน เพราะฉะนั้นจะมีอ่างอาบน้ำให้นะคะ ทั้งห้อง Master Bedroom แล้วก็ Second Bedroom ค่ะ ด้วยความที่ที่นี่นะคะ เจ้าของเขาอยู่กันแค่ 2 คนนะคะ สามีภรรยา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้มีห้องนอนที่ 3 เพราะฉะนั้นห้องนอนที่ 3 เนี่ยค่ะที่เห็นอยู่เขาจะทำเป็น working room ค่ะ ก็จะเป็นห้องทำงานที่กว้างๆนะคะ ชิลๆมีห้องน้ำในตัวค่ะ และเดี๋ยวมาดามจะพาเราลงไปดูที่ชั้นล่างนะคะ ตัวนี้เป็น Duplex Pool villa นะคะ ขนาด 400 ตารางเมตรค่ะ โครงการนี้ข้อดีเขาคือ low density มากๆนะคะ มีแค่ประมาณ 4 unit per floor เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะให้ความ private ที่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างนะคะ ที่เนี่ยที่จอดรถเป็น fix โฉนดค่ะ มีใน title deed ให้เรามาด้วย ห้องนี้จอดได้ 3 คันนะคะที่ fix แล้วก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ไม่ fix ที่จอดรถนะคะ อันนี้เป็นโซน living ค่ะ ก็จะกว้างมาก เขาจะแบ่งเป็นแบบ sofa zone เนี่ยค่ะ2โซน แล้วก็จะมี dining area เก๋ๆนะคะ ไว้สำหรับรับแขกค่ะ สามารถนั่งกันได้เป็น 10ถึง12 คนเลยนะคะ direct access ออกมาที่ pool villa ได้เลยค่ะ ก็จะเห็นวิวสับๆ จึ้งๆ ของตึกรามบ้านช่องนะคะ สวยงามกันไปเลยทิศใต้ทิศตะวันตกนะคะ เดินกลับมานะคะ ผ่าน living zone เขาแบ่งเป็น 2 ส่วน โซนนั่ง chit chat นะคะ กับอีกโซน อันนี้จะเป็นโซนนั่งดูทีวีค่ะ ทั้งหมดจะ access ออกไปที่ balcony ได้หมดนะคะ ทีวีเขาก็จะเก็บไว้ในช่อง storage นะคะ ถ้าจะเปิดเมื่อไหร่เขาก็จะกดเปิดออกมา เราเดินผ่านไปจริงๆ จะเป็น wine cellar ไว้เก็บไวน์นะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้แพนกล้องไปให้ดูค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่โซนห้องครัว ห้องครัวก็จะแบ่งเป็นสัดส่วนมากนะคะ ก็จะมีisland มาให้ด้วยนะ จริงๆ ในส่วนของครัวเนี้ยค่ะ มันจะมี direct access ออกไปที่เป็นประตูที่แบบแม่บ้านสามารถเข้าผ่านมาได้เลย โดยที่ไม่ต้องเข้า main door นะคะ อันนี้ค่ะก็จะมีในส่วนของ built-in fridge มาให้นะคะ ขนาดใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะประตูคุณเปิดออกไปปุ๊บเนี่ยค่ะสามารถ access แล้วก็ซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของบันไดหนีไฟนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการความเป็นส่วนตัวไม่อยากจะให้วุ่นวายซึ่งกันและกัน ก็ให้แม่บ้านเข้ามาทางนี้ได้เลยนะคะ โซนตรงนี้ค่ะเขาจะมีห้องแม่บ้านห้องซักล้างอยู่ด้วยนะคะ แต่ด้วยความที่ที่นี่ค่ะเขาไม่ได้ให้แม่บ้านอยู่อาศัยด้วยนะคะ จะเป็นลักษณะของแม่บ้านที่มาแล้วก็กลับอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ค่ะที่เขาตากเสื้อผ้าอยู่เนี่ยก็จะเป็นในส่วนที่เป็นห้องนอนของแม่บ้านค่ะ มีที่อาบน้ำให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีติดแอร์ให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตรงนี้เขาใช้เป็นที่เก็บของไปนะคะ ก็เนี่ยค่ะแผนกล้องให้ดูนะ จริงๆ ครัวเนี่ยก็สามารถเนี่ยค่ะ direct access ออกไปที่ประตูที่จะไปออกที่ตรง dining table dining area นะคะ แล้วก็ตรงส่วนของ pool villa ค่ะ ค่ะ ก็เนี่ยค่ะพามาชมสับๆจึ้ง
เนี่ยค่ะก็พามาชมแบบสับๆ จึ้งๆกันนะคะ วันนี้ต้องไปแล้วนะคะ บายค่ะ รักนะคะ Madamliving ค่ะ